สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ มาลองรถกันครับ FC เราจากภาคกลางนะครับ ออกบ้านมาเมื่อคืนแล้วมาลองรถครับทีนี้ เดี๋ยวจะให้พี่เขาลองก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าพี่เขาชอบไหม ผมว่า ต้องชอบแหละนะฮะมาหากันนะครับเอาราคาพิเศษเอาราคา FC เราไปเลย ให้พี่เขาไปลองรถกันครับดู ไททันปี 06 การไฟ รถไฟฟ้านะครับจังหวัดขอนแก่นที่ผมไปประมูลมาวันนั้นนะ FC เราพี่น้องเราจำได้ไหม นะฮะคันนี้อาจจะไปอยู่ภาคกลางนะผมดูแล้ว <laughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ครับพี่สวัสดีครับโอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกล้อง <laughs> มาจากไหนเนี่ย
มาจากแถวลำลูกกา
แถวลำลูกกากรุงเทพเรานี่เองโอเคพี่เขาติดตามผมมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหมโอ้ย พี่อายกล้องนะเนี่ยเขา
เขาชอบมากเขาแบบตอนแรกเขาจะเอาให้พี่ชายเขาที่ทักเรื่อง
ใช่ที่ทักเรื่องเปลี่ยน
เปลี่ยนเนี่ย
turn ใช่ไหม
อ่าฮะแล้วพี่ชายเขายัง คือแบบเขายังตัดสินใจไม่ได้เขาก็เลยพาวิ่งมาเอาเลย
อ๋อครับเดี๋ยว
เอาเอง
ให้พี่เขาลองรถก่อน โอเคเดี๋ยวพี่เขาลองเสร็จแล้วเรามาคุยกันนะ FC ตัวยงเราจะเป็นยังไงครับนี่เอารถไปลองแล้วนะฮะส่วนพวกนี้ผมคิดว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าคันนี้น่าจะช่างชาติเป็นคนขับนะครับส่วนช่างอาร์ตขับมาคันไมล์180,000ส่วนคันไมล์190,000นี้น่าจะเป็นช่างอาร์ตนะครับเอาโอเคตามนั้นครับเดี๋ยวเราดูก่อนให้พี่เขาลองเสร็จก่อนแล้วเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งไปแล้วครับ วืบไปลองแล้วครับ คันนี้ก็ติดมัดจำแล้วนะลูกค้ากำลังจะมาเอานะคันนี้นะ ไปแล้วครับ ดูครับดู ไปแล้วเดี๋ยวลองรถก่อนครับผมโอเคพี่เขาเดินรอบแล้วเดี๋ยวเราถามกันก่อนครับ พี่ดูผมมานานแค่ไหนแล้ว
ผมเบิ่งตอนที่ป๋าไปเอารถไอ้ตำรวจนะครับ
ยังเอิ้นผมป่าไหม
ไอ้รถไอ้
ไปมึง
ดากอนตำรวจนะครับที่
อ๋อ
ประมูล ขอนแก่นมาตอนนั้น
ที่ประมูลนันดากอนตำรวจแม่นบ่ครับ
มันละลายขั้นนะ ครับ
ผมมัน เป็นยังไงคำเว่าผมมันตรงกับรถบ่
ถึงบอกตลกตลกดีนะ
<laughs> เว่าเรากับหัวคือคนผีบ้านี่เนาะ <laughs> อันนี้แห้งคักได้นี่ บ่มีอย่างหัวอย่างเดียวได้นี่ <laughs>
ดังอีกคนนึงมาใช่แล้วครับดังอีกคนหนึ่งตั้งทอน
ช่างทอนกับช่างอาร์ตผมให้ไปย้ายรถครับพอดีผมซื้อรถไว้ก็ย้ายรถมานี่อันนี้ช่างชาติครับนี่กำลังยางมานี่อันนี้ก็ FC เพิ่นมา เป็นยังไงตัวนั้น
เพิ่นอยากถามใส่กับ27ราคา
อ๋อไม่ใช่ปัญหานั่งกินน้ำรอบแป๊บเดียวเดี๋ยวจัดให้ฟัง27ป่ะสัน ฟัง27ด้วย
ฟังราคาก่อน บ่ไหวก็สิบ่ให้ติดเครื่องนะ
อ๋อโอเคขอเวลาแป๊บเดียว ตัวนี้ครับผมกำลังก็คือสรุปเสร็จสับ ปิดเรียบร้อยนะครับคันนี้ไปอยู่ที่ประทุมนะฮะ ครับ นี่ครับ FC เราตัวจริงมาแล้วขับจะขับกลับเลยผมจะให้บางเช็ครายละเอียดให้ นี่ครับ
พ่อไหนเด้อ
น้ำมันเครื่องได้ใช่ไหมบาง
ไปให้หอดมอง
ให้มันหวัดด้วย บังถอดกรองเป่าสักทียังตั้งแต่เอามา
เอาแล้ว
เอาสิ
ร้อยเป่าอีกรอบนึง
เดี๋ยวผมจะล้าง Air 4ให้ เดี๋ยวผมล้าง Air 4ให้พิเศษนะครับก็คือผมสั่งน้ำยาล้าง Air 4มาเอ๊ะผมบอแมนว่าผมจีโฆษณาให้เขาติวะเนี่ย <laughs> เอามาเดี๋ยวผมจะล้าง Air 4ให้พิเศษเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าล้าง Air 4ยังไงนะครับ ผมสั่งมาให้ FC เราพี่น้องเราที่ดูคลิปผมใครมีรถลักษณะนี้ที่มี Air 4นะสั่งมาครับกระป๋องละ 200-300 สั่งมาล้างแล้วท่านจะรู้ถึงความแตกต่างอย่างที่เขาโฆษณาจริงๆนะครับนี่บางเช็ครายละเอียดสรุปคันนี้จบไปอยู่ที่ปทุมเดี๋ยวผมทำขั้นตอนการล้าง Air 4ให้ดูครับผม ครับเรามาล้าง Air 4กัน นี่ครับน้ำยาครับที่ผมสั่งมา
บัง
ออกจังใดวะ
กดปุ่มกด
กดอยู่มันบอก
มันคือบ่ออก
มันแน่นอยู่ดิ
<laughs> เนี่ยแล้วเคยถอดที่มาแล้วอาจารย์มาแล้วฟ้าบมาแล้วครับ
รวมบ่ได้รวมมันรวมบ่ได้ พูดแน่น
มา นั่นแหละหมุนออกมาอาจารย์ มาครับแถมล้าง Air 4ให้เลย
อันนี้ต้องช่างบังนะ
เดี๋ยวเรามาดูความสกปรกกัน
หาอาจารย์ว่าไม่บัง
บางครั้งแล้วมาลองความเบิ่งความสกปรกด้วยเอาโต๊ะพุ่นก็ได้ ดึงออกมาครับ
โอ
แวบ้
เอาเสีย
นี่
ความดำ
ดูสิครับ ดูความสกปรกนะ เดี๋ยวเรียกพี่เขามาดูกันไอชาติถือกระป๋องอันนี้ไว้ ดูเดี๋ยวให้พี่เขาดูครับ พี่ดูรถนี่เห็นไหม พี่ดูเห็นคราบฝุ่นมันไหม นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำยาฉีดล้างออกให้ดูไอชาติเอาจานมา ก็ทีแรกผมก็ไม่เชื่อเนาะแล้วศึกษาไปศึกษามา มีแต่อู่ใหญ่ๆเขาทำพอผมมาทำแล้วอ้าวจริงเฮ้ บางเอาจานมาใบหนึ่ง จานกระเบื้องหรืออะไรก็ได้มาหนึ่งใบดูครับ ดูความสกปรกของ Air 4นะ ดูดิ ไอชาติคันนี้เจ้าเป็นคนขับแม่นวะ ไอชาติ คันนี้มันว่าเจ้าขับอ่ะ ที่เจ้าว่าป่านขับรถไม่น่ะ <laughs> นี่ครับคันนี้ช่างชารุ่นครับ อันไหนก็ได้มาเถอะ เอามาโลด จานอะไรเนี่ยบางเอามาได้คือเก่าละมา วางลงไอชาติเอามาไอชาติแอร์โฟมาเอาน้ำยาล้างมา ดูครับ มาครับ
เขย่าบ่
ไอเข็มตอนนี้เนาะ เสียบเข้าไป ให้ช่างชาติลองฉีดดูครับ เอาจับขึ้นมา
นี่วะใช่ละเอ๊ะ
เจ้าก็จับไล่นี่จับไล่นี่
ใช่ได้นี่มันเชื่อ
จับในนี่แล้วฉีดเข้าไปเลยฉีดเข้าไปเลย นี่ละ ดูครับดูครับดูครับ ดู ดูครับ ไอตัวเข็มวัดเข็มอ่านมันนี่ตัวดำๆนี่
นี่บ่
นี่ละตัวเข็มอ่านคามันนะ ดูครับ
โอ้เข็มมัน
นี่ละเข็มอ่านค่าไอดีมันนะ ฉีดทำพีทำน้ำน้ำเนี่ย ดูครับดู เย้ย จวดกว่าเก่าครับพี่น้องมานี่ฉีดเลยไหนๆก็ฉีดเข้าไปเลยบ่เป็นหยัง พอมานี่ รอให้มันแห้งเราไปประกอบ
ได้ครับ
ทิศไปชิดมา ดูครับ FC เราครับดูนะครับ นี่คือ การล้าง Air 4นะครับเอาดู ครับดูเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ ถ้ามาเปรียบเทียบแล้วมันดีของเขาพี่น้อง นั่นละไอ้ชาติ
อืม
เป่าออกมันเป็นจังซี่ละ
มันเป็นเกมอหย่างขึ้นหน่อย
ฮะ
มันก่อนอหย่างมันเป็นโอ้มันใส่อันนี้
ใช่มันเข็มอ่านค่า ID ตัวนั้นน่ะ
อืม
นี่แหละ เดี๋ยวให้ช่างชาติเอาไปฮะกลับขึ้นไปประกอบไปครับ เอากลับมาประกอบครับ สนุกสนานไปครับอย่าไปซีเรียสครับอยู่กับพวกผมง่ายๆครับ มีแต่พี่แต่น้องกันทั้งนั้น ประกอบไปมันถือเด้อประกอบบ่ถือมันสิสตาร์ทบ่ติดเด้ สะดุดอืดๆอืดๆบ่ไหวเด้
เดี๋ยวกระดาษที่ไหนครับ
นี่ครับ <laughs> ประกอบกับไปไฟโชว์นะ <laughs> แหงมันมีความรู้เรื่องเครื่องคอมอยู่นี่ <laughs> รู้แต่ไดเล็ก สำหรับช่างชาติกับช่างทอนนะครับเครื่องไดเล็ก เอา บาภาษาบ้านเฮาเอาขี้ตมโอบไว้ก็เฮ็ดติดครับแต่เครื่องคอมเนี่ยโอ้ใส่หน้าใส่หน้าขวาเลย <laughs> เฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้อง ดูเนี่ย
รถแรงบ่คือรถแรง
ทำความสะอาดแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บ
สะอาดแล้ว
ประกอบฟ้าบ นี่ครับ
น็อตเสียวะ ตั้งบางน็อตเสีย
เอาไว้
เป็นยังไง ครับ
ลือออกประกอบเสร็จปึ๊บน็อตประคบโยนทิมเขาป้าซะครับว่า
ย้อนจริงครับ
มันเกิดมาจากไหนวะที่
มันมาอะไรจากไหนนี่
เอ้ยบริษัทเฮ็ดบ่มาตรฐานนะเฮ็ดน็อตเกิน
แนมซ้ายแนมขวาก่อน
แนมใส่น้ำขวาแล้วโยนทิ้งเลยนะพี่ บริษัทเขาบ่มาตรฐานเนาะเฮ็ดน็อตมาเกินเนาะ ฮ่าครับดู ประกอบเข้าไป ถ้าสตาร์ทติดจะถือว่าโอเคอยู่เด้อถ้าสตาร์ทบ่ติดยุ่งบักใหญ่เด้อชาติเด้
อืม
ไปขึ้นสไลด์เขาอู้บ่ไหวเด้อ ประกอบเข้าไป แห้งแล้วมันบ่
อืม
กับ น่าเรียบร้อย
อ้าว
บ่เหลือสตาร์ทมึงรู้มันติดบ่บัดนี้ชาติ ถ้าสตาร์ทบ่ติดบ่แม่นหยังมันจะได้เอาสไลด์เขาอู้ซะดิ ติดอยู่ไหม <laughs> โอเคครับคันนี้ไปอยู่ประทุมนะฮะ
ซอยการแล่นนี่ละ จุดที่ซอยการแล่นมันสิออก
โอเคเดี๋ยวคุยรายละเอียดกับพี่เขาก่อนแป๊บเดียวครับ เรียบร้อยครับ พี่เขาจะเดินทางกลับแล้ว ครับเดี๋ยวขอบคุณหลายๆนะครับ นี่ครับ FC ตัวยงเราดูแทบทุกวันนะเพื่อนว่า
พี่เอกสารมาวันไหนก็โทรหาหนู
<laughs> ได้เดี๋ยวผมจัดการให้เรามีไลน์มีอะไรกันแล้วล่ะ ไม่ใช่ปัญหา โอเค เรียบร้อยครับ ปิดการขายเรียบร้อย คันนี้ไปจังหวัดปทุมนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับร่ำรวยร่ำรวย ไปแล้ว คนซื้อก็บอกว่าเห็นแล้วชอบนะครับ ก็เอาที่ความชอบนะครับ ดูเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปเหมือนที่ผมบอกทุกท่านนะ ดูผมไปเรื่อยๆครับ ชอบคันไหนแล้วค่อยมาซื้อกันอ่ะโอเค ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์นะ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกไปแล้ว เป็นไงบังแล้วครับนี่สุดยอด <laughs> อ่ะขอบพระคุณทุกท่าน อ่ะมาครับอีกหนึ่งคันครับ จัดส่งFC เราทาง อำเภอบางบ่อเนาะนี่ครับ ดูในคลิปเมื่อคืนนะครับพระอาจารย์ก็โทรหาผมนะฮะ ผมบอกว่าเอาไปเลยครับพระอาจารย์ผมรับประกันเครื่องให้ พระอาจารย์บอกว่าจะเอาไปใช้งาน พาเณรไปโรงเรียนนะครับ ผมว่าคันนี้เหมาะมาก มาเอาครับพระอาจารย์ผมบอกมาเอาคันนี้ไปเลยนะฮะก็คือพระอาจารย์โอนมัดจำมาเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็จัดส่งขึ้นยานแม่ในทันทีเลยนะครับ เออ ยับออกนะไอ้เจ้านั่น <laughs> เขาจะใช้แบบ ดูครับขึ้นยานแม่แล้วครับ ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องเรานะครับ ที่เชื่อใจผมนะ เพราะว่า ซื้อขายง่ายๆ ไม่ต้องซีเรียสครับ ก็คือเนี่ยอย่างเคสนี้พระอาจารย์ เพิ่งโอนให้ผม 50,000 บาทนะครับ แล้วก็รถไปถึงแล้วก็เช็คสภาพรถก็ค่อยจ่ายตังค์หมดไม่ได้ใช่ปัญหาครับ ง่ายๆครับ เอาแบบนี้เลยนะฮะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณทุกท่านนะฮะขอบพระคุณขอบพระคุณ ขอบพระคุณที่เชื่อใจผมขอบพระคุณมากๆ ครับ